สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปงานวิ่งที่บางแสนนะครับ เราจะไปรับวิบ ไม่ทราบว่าวันนี้จะเจอรถติดหรือไม่นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 16 นะครับ เราจะไปรับวิบกัน <coughs> เพื่อนๆคอยรับชมนะครับว่า การเดินทางของเราเนี่ย จะมีรถติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันรับวิบวันที่ 2 ปกติจะรับวิบกันวันที่ 15 กับ 16 ก็คือเลือกลงได้ครับผมว่าน่าจะรถไม่น่าจะติดประมาณนี้คิดว่านะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเดินทางไปรับบิบก่อนเลยดีกว่าครับผม ว่าวันนี้แล้วบรรยากาศรับวิบก็มีพี่ๆหลายๆท่านเขาก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่าในด้วยวันนี้ผมจากบางแสน 42 ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมก็เลยจะขอลงคลิปในบางแสน 21 ซึ่งจะให้เพื่อนๆได้รับชมและได้ดูว่าการวิ่งของบางแสน 21 นี้ โดยที่ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับ เพราะโดยปกติผมจะวิ่งอยู่ที่2 ชั่วโมง 5 นาที 2 ชั่วโมง 10 นาทีอยู่ประมาณนี้นะครับ 21 กิโล ไม่ทราบว่าวันที่ 17 จะวิ่งได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไงเราไปกันเลยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ วันนี้เรามารับวิบที่บางแสนนะครับ ก็ทางเข้าก็ปกติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเดินเข้าไปรับวิบก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับบรรยากาศการรับวิบก็จะมีหลักๆบัตรประชาชนนะครับ
รับบิบรับเสื้อเตรียม SMS จากบางแสน21ด้วยค่ะ
ก็มี SMS นะครับ
รับบิบรับเสื้อเตรียม SMS จากบางแสน21ด้วยค่ะ
ครับบรรยากาศครับ การรับวิบนะครับ ครับผมเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็คือเราวัดความดันก่อนวิ่งนะใช่ไหมครับอันนี้กรณีนี้ก็คือแนะนำก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเพื่อป้องกันความเสี่ยง
อ๋อครับผม ก็ เราก็มารับวิบแล้วก็มาวัดความดันใช่ไหมครับ อันนี้คือเขาป้องกันความเสี่ยงโอเค ยังไงเดี๋ยวผมไปรับวิบอีกทีประมาณนี้นะครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับซ้ายเลย ขอบคุณครับ อืม โอ้เยอะมากเลยคุณ อันนี้สะดวกนะสะดวกมากเลย ขอบคุณครับครับ หลังจากเรารับวิบเสร็จนะฮะเราก็จะเดินไปรับเสื้อซึ่งจุดรับเสื้อก็จะอยู่กับคนละจุดกับที่รับวิบนะครับ ไซส์ L ครับผม ครับ
ด้านนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับอันนี้ก็รับเสื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปที่งาน เขาเรียกงานอะไรเอ็กโปใช่ไหมครับสวัสดีครับ ครับผม
งานเช็คครับขออนุญาตครับผม
ครับผม
ตรวจสอบข้อมูลรายชื่อบนหน้าจออีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณครับ
Saitarn ครับผม 549ขอบคุณครับ
เช็คบิลก่อนนะครับ
นี่หลังจากเรารับวิบเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาในงานเอ็กโปนะฮะงานเอ็กโปไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง จุดนี้มีอะไรบ้างฮะจุดนี้ก็คือมี
ค่ะ
อ๋อมีแจกตัวนี้ใช่ป่ะ
เป็นน้ำรสสตรอเบอรี่ค่ะแต่จะแตกต่างกันตรงที่ตัวแบงค์จะมี
อ๋อ ครับผมครับผมอันนี้ก็คือว่าแจกฟรีใช่ไหมอ๋อ อ๋อตัวไหนก็ได้ฮะที่ว่ามันรสชาติดีแล้วก็อร่อย
รสชาติดีอร่อย ปกติทานคาเฟอีนไหมคะ
ก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่
ก็เป็นตัวสตรอเบอรี่
อ๋อแนะนำโอเคใส่ให้พี่หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆด้วยครับครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศงานเอ็กโปนะครับอ๋อเดี๋ยวสักครู่ อันนี้เราก็มาอยู่ในงานเอ็กโปนะครับ ก็ ผู้คนก็เยอะฮะเยอะมาก มีกิจกรรมหลายๆอย่าง
ก็ยังไงเชิญชวนนะคะบูธสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะมาได้เลยนะคะมาทักทายกันได้เลยค่ะ
อันนี้ อ๋อ จุดนี้จะเป็น
แล้วก็ลุ้นรับกระเป๋าผ้า
ครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับผม ผมมาที่ซุ้มสปอนเซอร์ได้ฮะ มีทดลองวิ่งแล้วก็มีเกมให้เล่นใช่ไหมอ๋อ หลายเกม โอเค ขอบคุณครับ วันนี้เราก็มาลองเท้า ASICS Speed ใช่ปะ APAC Speed นะ ก็คือเบอร์ 10 นะ ค่อนข้างสวย ก็โอเคอยู่ ผมลองแล้วก็โอเคนะ แต่ยังไม่ได้ลองวิ่ง แต่ว่าถามว่าโอเคไหมโอเคนะ ในการสวมใส่ ก็จะเหลืออยู่2สี 2สีก็คือว่า 3,990 บาท 3,990 บาท ก็ตีไปสัก 4,000 นะ 4,000 มีทอน 10 บาท
ตัวใหญ่ๆเนี่ยจะเหลือแค่สีส้มกับสีดำ
ครับผม ครับผม โอเค ขอบคุณครับ ASICS Speed โอเค
ค่ะไส้กรอกอกไก่ CP Fit It นะคะเป็นไส้กรอกอกไก่ล้วนค่ะทำจากเนื้อไก่คุณภาพนะคะ
ครับผม
มีโปรตีน 20 กรัม เทียบเท่าไข่ขาว 5 ฟองค่ะ ไขมันลดลง
ครับผม
แล้วก็ไม่มีโซเดียมนะคะ โซเดียมลดลงด้วย
ครับผม
ไม่มีผงชูรสค่ะ
โอเค ขอบคุณครับวิบเสร็จเราก็จะมาเช็คอินที่ห้องพัก ก็คือเวลาที่จะเข้าห้องพักก็เป็นประมาณ 14:00 นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีที่จอดรถอยู่ฮะ ก็โอเคฮะ เดี๋ยวห้องพักเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนะฮะว่าเป็นยังไงสำหรับเพื่อนๆจะได้มาพักต่อไปว่าโอเคไหมครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไงติดตาม ดูว่าผมรีวิวห้องแล้วมันจะโอเคไหมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพักที่โรงแรม แกรนด์บางแสนโฮสเทล ก็จะเป็นมีเตียงนะครับ เตียงใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ อย่างนี้ 1 เตียง แล้วก็มี ตู้ ก็คือตู้เสื้อผ้า1แล้วก็ จะมีตู้เย็นให้ ตู้เย็นก็มีอยู่หนึ่งตู้นะครับ แล้วก็ เขาก็จะมี น้ำให้2 ขวดแล้วก็แก้ว ส่วนที่นอนก็โอเคฮะ ที่นอนก็คือว่า ถามว่าโอเคไหมโอเคฮะ ก็คือไซส์ใหญ่ ก็ถ้านอนได้ก็จริงๆแล้ว2 คน แต่ว่าอันนี้เรา ก็คือมา3 คนก็คือมีลูกสาวด้วย แล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายๆเราจะไปที่ตลาดปลาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเนี้ยจะมี บิ๊กซีอยู่ตรงข้าม แล้วก็จะมีโลตัส แล้วก็มีเซเว่นเซเว่นนี่จะอยู่ อันนี้อยู่บนถนนสายข้าวหลามนะครับ ก็จะมี เซเว่นโลตัส ส่วนบิ๊กซีน่าจะอยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็ตลาดปลาก็จะอยู่ตรงข้ามนะครับ อันนี้เราก็จะมา รีวิวว่าสถานที่ที่เรามาวิ่งเนี่ยแล้วเรามาพักเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาจะให้เรา ก็คือกาแฟมีให้กินฟรีขนม อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ผมนี่ขึ้นมาชั้น 4ถามว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงฮะก็ไม่มีอะไรใหม่ ๆ ก็จะเช่นจะมีห้องน้ำ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ว่าเป็นยังไง อ๋อห้องน้ำก็ใช้ได้นะห้องน้ำก็จะมีเป็นปกติ มีที่อาบน้ำเป็นฝักบัวนะ แล้วก็มี รู้สึกว่าห้องน้ำเขาก็เพิ่งทำความสะอาดนะก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ ถามว่าใช้ได้ไหมก็อยู่ได้ฮะอยู่ได้ระดับหนึ่งประมาณหนึ่ง ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่แบบถามว่า ราคาประมาณนี้กัน3คนมีภรรยาคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งก็ อยู่ในราคาที่ไม่ถึงพันฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นอนหนึ่งคืน ก็โอเคฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะ นี่ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่ดูครับผม